เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมต้องเดินทางไปที่ตุรกีนะครับกับ AP ครับ AP เนี่ยเขามีแคมเปญเลย AP EURASIA Winter in ตุรกี 2019 นะครับ ตุรกีเนี่ยเป็นดินแดนของ 2 ทวีปนะครับ จะเป็นทวีปยุโรปแล้วก็เอเชียนะครับผม และตอนนี้ได้ข่าวว่าอากาศทางตุรกีเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวเลยแหละ คือผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอาหารของเขาเนี่ยมีอะไรทานบ้าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรกิน เพราะผมก็ไม่เคยไปตุรกีนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่ๆเลยคือตุรกีเนี่ยเป็นเมืองที่สวยมากๆ เหมาะกับการถ่ายรูป เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมก็ขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตุรกีครับผม นี่เลยฮะตุรกีโหอากาศมานี่พี่มานี่มานี่นี่ ตุรกีมึงจะไปเที่ยวพัทยาเหรอร้านที่ตุรกีร้านเนี้ยชื่อร้านก๊อกกะเป็นมื้อแรกผมไม่รู้ว่าอาหารการกินเป็นไงอย่าเพิ่งรีบไปดิ
ไปแล้วเข้าไปกินกันแล้วเข้าไปกินกันข้างในดีกว่าครับไปกินกันได้แล้ว
รีบไปดิ ยังไม่ ทำไมหิวเหรอ
หนาว อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาไปครับเดี๋ยวไปดูว่าร้านก๊อกกะร้านแรกมีอะไรกินบ้าง ในตอนที่ผมอยู่ในร้านอาหารก๊อกกะนะครับเป็นร้านแรกมาถึงก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีอย่างนี้วางไว้ให้เลยกับผลไม้บอกว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวอิสลามนะครับแล้วก็จะมีคริสต์ปนกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่เขาจะนิยมกินพวกไก่พวกเนื้อพวกปลากันนะครับบอสข้างนอกเย็นไหม
เย็นนะ
โอเคเนาะแต่ว่า
ตอนนี้เย็นไหม
เย็นไหม
ไม่เย็นผมอยู่ได้ทั้งวันน่ะ
อย่าเพิ่งรีบไปดิ
ไปแล้วเข้าไปกินกันแล้วเข้าไปกินกันข้างในดีกว่าครับไปกินกันได้แล้ว
ยังไม่ เฮ้ยเอาไปใหม่เอาไปใหม่เนี่ย โอ
นี่
้
มาตุรกีดูใส่
ย
เท่ไหม
ไอ้แต่ไม่รู้ผ่านตมไปได้ไง
มาแล้วแรกแล่นสุดๆเมื่อกี้เขาบอกแล่นสุดๆอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ก็ ลองกินนะไม่รู้กินถูกกินผิดนะครับไม่ใช่อาหารบ้านเมืองเรานะ อร่อยมันก็อร่อยมันทำให้รู้สึกสดชื่นดีเพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวใช่ไหมมันก็กินดีแต่ว่าก็แปลกๆดีอ่ะเพราะเราก็ไม่ค่อยคุ้นกับอาหารพวกนี้นะ คิดถึงดีเจภูมิเมนูอ่ะ
อ่าครับ
เหมือนอาหารคลีนนะฮะ
ไก่ครีม
ก็มีไก่มีข้าวคล้ายๆข้าวมันมาลองดูนี่เป็นไงรสชาติขอลองชิมหน่อย เหมือนข้าวมันไก่แต่ไก่มันเป็นแบบจีๆเผ็ดๆแต่เผ็ดไม่มากก็ดีนะฮะก็กินได้อะ
อ่า
เมื่อกี้เว้ยกูก็รอเมนูต่อไปฮะแล้วกูก็หันไปถามอ๋อมีอะไรอีกไหมครับเขาบอกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแต่ท้องกูยังไม่อิ่มเดี๋ยวไปหาอะไรกินอีกดีกว่าป่ะก็มื้อแรกก็ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าเป็นยังไงนะฮะไป ตกลงว่าของกินกูจบแค่เอ็กข้าวไก่ตรงนั้นใช่ไหม ไม่เป็นไรเอางี้ดีกว่า นอกจากเดินทางมาประมาณ 11 ชั่วโมงใช่ไหมเพลียแล้วก็ทาน เท่านี้ฮะ พักผ่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูว่าพรุ่งนี้จะมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับผม
อ่า ว้าว
วันนี้ผมลงมากินอาหารเช้าที่โรงแรมวันแรกครับ แล้วก็ผู้จัดการก็เดินมาถาม คุณมาจากประเทศอะไร ผมก็ไม่บอกว่าผมเป็นคนไทย ผมกลัวเขาว่าผมกินอย่างนี้มาประมาณ5 จานอ่ะอุ้ยโทษครับผม
ยังไงอะ
มีไส้กรอกหมูแต่เขาไม่มีไข่ดาวนะ
ไปเอามาดูดิ ไปเอามาอีก
เดินมาดิไปเดินไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไข่ต้มครับผมไข่ต้ม มันฝรั่ง ไข่ออมเล็ต คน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  อันนี้ที่ผมกินไปนะฮะ ไส้กรอกผัดอะไรสักอย่างนั่นเนี่ยแต่กินไปทุกจานของผมต้องมีอันเนี้ย รู้สึกว่าจะกินได้ง่ายสุดแล้วอะแต่อันเนี้ยผมชอบมันคล้ายๆปาท่องโก๋บ้านเรา แล้วเหมือนเป็นปอเปี๊ยะแต่อร่อยดีนะ
รูปเหมือนปอเปี๊ยะ
อันนี้ดีแล้วก็แฮมไก่ที่ผมกินนะครับเนี่ยอาหารเขาจะไม่เยอะอะไรนะ เห็นป่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะฮะกิจกรรมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู ตอนนี้ผมอยู่ตรงข้ามสนามบอลสโมสรเบซิกตัสนะครับเป็นสโมสรชั้นดังนะครับของเบซิกตัสนะฮะ
ดังไง
ดังเด้เบซิกตัสเบซิกตัสอย่างงี้ดังว่าเดี๋ยวนี้เราจะไปลงเรือกันใช่ป่ะครับไปเที่ยวกันสวยนะข้างนอกข้างในฝั่งนู้นสวยมาก
แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นมาดิมึงไปไม่ไปเหรอ บ๊ายบายมึงมาดิมึงมาด้วย ผมว่ามาเจอเขาขายคล้ายบะหมี่กึ่งบ้านเราเนี่ยแหละอันนี้เขาจะเป็นรสเนื้อรสผักไก่ แกงกะหรี่ เอาหมดเลยไหมลอง
เอาดิลองไปชิมเอาไปชิม
เอา กินดีกว่ามานี่อันนี้รสไก่ลองเลยลองไก่ก่อน
อตกอยู่จตุจักรนะคะ
เหมือนบ้านเราเลย
ออนคอยนะคะ เป็นมัสยิดเก่าแก่อีกหนึ่งมัสยิดค่ะ ที่
ลองแกงกะหรี่
ริมน้ำค่ะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ
ดูนี่คล้ายๆบ้านเราเอาซ่อมนู่นนี่ อันนี้เป็นผักลองก่อน เหมือนต้มยำบ้านเราอ่ะ
ชิมอีกอันนึงก่อนดิ
อันนี้ต้มเหมือนต้มยำบ้านเรามีลองกินเลย เนื้อมันก็เหมือน เป็นสูตรปกตินะฮะ ที่ติดใจก็เอามาเพิ่มอีกเราสั่งเพิ่มอีกนะฮะเราก็กินแกงกะหรี่เพิ่มอีก เขาบอกว่าขึ้นเสร็จนะเราจะต้องไปกินข้าวกันต่อ เรามานั่งบนเรือเสร็จใช่ปะเราไปซื้อของกินมาเยอะกินจนเขาก็สงสัยอ่ะเขาถามว่าเรามาถ่ายอะไรกันเราก็บอกเราเป็น YouTube ที่ประเทศไทยแล้วเขาก็ขอเราถ่ายรูปนะครับพวกนี้เขาน่ารักมากเลยนะ ตลาด Spice Market นะครับเขาก็จะขายพวกเครื่องเทศนะที่มีหลายๆอย่างก็จะมีกลิ่นแตกต่างกันไปนะฮะก็อย่างว่านะครับ เห็นไหมความรู้ผมแน่น
ทับทิมมาเดอร์พิตาชิโออร่อยมากๆนะครับนะครับ
ทับทีมกับพิตาชิโอ นะครับโอ้พูดไทยเก่ง
อ๋อเก่งนะ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่เซนต์โซเฟียเมื่อก่อนเซนต์โซเฟียเนี่ยเป็นโบสถ์นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วครับของศาสนาคริสต์นะแต่ฝั่งตรงข้ามกันจะเป็น Blue Mosque นะครับที่เป็นของศาสนาอิสลามนะครับผม ผมออกมาจากเซนต์โซเฟียแล้วผมก็มาซื้อข้าวโพดอย่างนี้กินนะครับตกอันละ4 ลีราก็ตกประมาณ20 บาท
รสชาติเป็นไงเขาโรยอะไร
โรยเกลือเว้ย แต่ตรงที่ไม่เกลือจืดสัตว์
จริงเหรอ
เฮ้ยไม่ให้เหรอ เฮ้ย เขาไม่ให้ผม ไป เฮ้ยเขาไม่ยอมให้กิน เย้ โอเคบ๊ายบาย มาครับมื้อเย็นนะ แม่งเหมือนกันทุกมื้อเลย ข้าวเป็นไก่เหมือนปอเปี๊ยะทอดแล้วมีอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วมีสลัดแล้วก็ทุบหนึ่งถ้วยเหมือนเดิมเป๊ะ เนื้อคล้ายปอเปี๊ยะทอดลองดูครับ อันนี้อร่อย อันนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะฮะผมเป็นคนไม่กินแกะเลยแต่พอผมมาตุรกีเนี่ยแกะที่ตุรกีคือ ไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็นุ่มผมว่าอร่อยกว่าเนื้ออีกที่ตุรกีผมว่าแกะอร่อยกว่าเนื้อนะส่วนตัว คือมันอร่อยมาก
อร่อยจริงมันนุ่ม
The best คือเนื้อแกะ เดี๋ยวไปนี่ต่อกลับห้องนอนเพราะพรุ่งนี้ต้องไป อีกที่หนึ่งครับย้ายจังหวัดนี่ครับเราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับผมก็จะข้ามไปที่ช่องแคบ
ดาร์ดาแนล
ดาร์ดาแนล
ดาแนล
ทะเล
เอเจียน
เราจะไปที่เมือง
ทรอย
ไปฮะ
ลง
ไปดู insert อีกนานปะ จะ insert อีกนานปะประตูจะหนีบกูตายเร็วเข้ามาบุฟเฟ่ของโรงแรมไอริสโฮเทลมาฮะมา คือเอาตรงไหมไม่รู้เลยอะว่ามีอะไรบ้างวะนี่คือโซนสลัดเหรอโอ้โห นี่อะไรแมงกะพรุนมะเนี่ย ไม่ใช่ผัก คือผมไม่คุ้นจริงนะฮะของตุรกีนะครับเฮ้ยอันนี้น่าจะได้อยู่ มีผักขมว่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ นี่เอาข้าวมันนะกินได้แน่นอน นี่คือไก่งวงเหรอ ไก่งวงกินได้อยู่นะ เดี๋ยวขอลองอันนี้หน่อยนะ อันนี้โอเค เดี๋ยวอินเสร็จต้องรีบนอนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่น6 โมงเช้านะครับไปเดินทางไปอีกที่นึง
อ๋อ
มาดูว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรกินอะไรบ้างหรือไปเที่ยวไหนบ้างนะครับทริปนี้อาจจะเป็นทริปเรื่อยๆนะเผื่อคนมีโปรแกรมที่จะมาเที่ยวตุรกีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับตอนเช้าดูว่าพรุ่งนี้มีโปรแกรมอะไรบ้าง
เซอร์ไพรส์
ของเก็บหมดยัง
เก็บหมดแล้วพี่
แล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ไปลงไปกินข้าวกันเลย
เฮ้ยนักเรียนญี่ปุ่น ไม่อยู่อะไรตุรกีเนี่ย ดำดาดีดุงดาดีดุง
เทนลีลา
เทลีลา
เทนลีลา
โอ้โหเราร้องเพลงมั่วมากเลยไปกินข้าวกันดีกว่า
วันนี้มีไส้กรอกเป็นดุนๆแล้ว รู้สึกดีกับไส้กรอกเนี่ย
วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปเที่ยว
ที่แรก
เราไปวิหารก่อนที่แรก
วิหารอะไร
อย่าถามแบบนี้นะ
เราจะไปเมืองเปอร์กามัมวิหารอะโคโปลิส
วันนี้ก็ให้ดูหลายมือนะแต่มันเหมือนเป็นภาพที่กอไปกอมา เหมือนจะเปลี่ยนแต่ฉากเปลี่ยนแต่ฉาก ตอนนี้ผมอยู่ที่กระเช้านะครับกำลังจะขึ้นไปข้างบนของอะโคโปลิสนะครับผม นี่กระเช้าอะโคโปลิสเราไป8คนนะฮะเอาแล้วครับพ้นไปแล้ว
สวยแล้วครับทำไมกระเช้ามันแกว่งมาอลังการงานสร้าง
เฮ้ยสูง
อย่าให้รู้นะ
ดูข้างล่างดูข้างล่างดูข้างล่างดูความสูง insert ไป insert ไปครับ ก็เนี่ยครับผมอะโคโปลิสนะครับตรงนี้เมื่อก่อนมันผ่านมา 2,000 กว่าปีแล้วเก่ามากแล้วก็เหลือแต่ซากที่ปรักหักพังแล้วน่าแนะนำนะเป็นวิหารอะโคโปลิสก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะฮะ แล้วเดี๋ยว ผมจะเก็บภาพไปให้ดูแล้วกันนะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ จะมีกิจกรรมอะไรต่อไปเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ มาที่โรงแรมนี่เลยครับผมอยู่ที่เมืองคุสตาดาสึนะครับกับโรงแรมคาริสมาดีลักซ์โฮเทลเข้าไปข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างเขาบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรม5ดาวด้วยผมว่าของต้องแบบบรรเจิดอะเนื้อต้องมาขาต้องมีแกะต้องมี ป่ะ มีผักนานาชนิดเลยนะฮะเราเริ่มจากตรงนี้เลยตรงอันนี้คือพิซซ่า ข้าวมันทุกมื้อครับต้องมีอันนี้ให้บิมถือก่อน เอาเท่านี้ก่อนหลายๆอันนะฮะเขามีแรมด้วยนะ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครครับผมฮะมาแล้วฮะ ก็ดีนะฮะแล้วก็คือเราก็ต้องปรับไปตามสภาพที่เราอยู่นะว่าเราอยู่เมืองไหนเราก็ต้องกินอาหารตรงนั้นแล้วพยายามเข้าใจของวัฒนธรรมการกินของเขานะครับเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้มื้อเช้าที่คาริสมาเนี่ยจะต่างกับ2วันที่ผมทานหรือว่าจะคล้ายๆกันเดี๋ยวมาดูดีกว่านะฮะ ตะกี้เรามาสั่งข้าวเช้าแล้วพอดีผมลงมาช้านะฮะแต่ผมสั่งไข่ดาวไป8ใบ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินไข่ดาวที่ตุรกีผมก็รู้สึกดีมากนะฮะ ไข่ดาวมื้อแรกที่ตุรกีของผมนะฮะน่ากินเนาะแล้วทีนี้ไม่มีข้าวมันวะ ผมบอกเลยว่าผมรักมื้อนี้ที่สุดที่ผมมาตุรกีเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้กินอาหารที่มันถูกปากผมอย่างเช่นไข่ดาว เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมครับเราจะไปเที่ยวที่เมืองเอเฟซุสไปดูพวกวิหารใหญ่ๆกันนะครับแล้วก็วันนี้เราจะไปนอนที่ปามุคคาเล่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้างจะสวยไหมนะไปจากไข่ดาว 20 ใบเมื่อเช้าครับรู้สึกดีมากนะฮะตอนนี้ผมมาถึงที่เอเฟซุสนะครับเอเฟซุสเนี่ยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากในศตวรรษที่ 1 เริ่มคริสตศักราชแรกนะครับเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากตอนนี้ก็เหลือแต่พวกร่องรอย ตอนนี้ผมอยู่ที่ปามุคคาเล่นะครับเราอยู่ที่ theater ที่เขาบอกว่าตอนนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับจะบอกว่าสวยมากๆนะครับสวยจริง
อันนี้ก็จะได้รูปหรือวิดีโอนะ
3 1 yeah let's go เหนื่อยแล้ว Let's go 2 3มาเร็ว สุดยอดเก่งมากกินใช่ไหม นี่ มันไม่กินตัวนี้มันไม่กินครับ มันหลอก3ชิ้นแล้วมันไม่เอา จริงๆแล้วเนี่ยผมก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วแล้วก็ผมลองเดินดูในไลน์บุฟเฟ่ต์แล้วก็จะคล้ายๆกันทุกโรงแรมนะครับก็จะยังไม่ได้มีอะไรต่างกันมากที่พักที่ต่อไปของผมอะไม่รู้เป็นไงแต่พรุ่งนี้ผมจะจัดเต็มทุกเมนูเลยดูว่าเป็นไงนะฮะ ตอนนี้เราถึงนะครับคาปาโดเกียนะครับผมเราจะมาที่เมืองใต้ดินเป็นเมืองสมัยก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันแต่ไม่รู้ข้างในมันจะได้หรือเปล่ามันสว่างหรือเปล่าไปดูนะครับแต่บรรยากาศก็จะเป็นแบบเนี้ยดูรวมๆครับผม แบบอยู่อย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะครับไม่ใช่บอกว่าถ้ำเดี๋ยวเป็นเมืองใต้ดินจริงแล้วโอ้โห คือเขาอนุรักษ์ไว้ดีนะถ้าเป็นหน้าร้อนคนที่อาศัยอยู่ในดินเนี่ยต้องบอกว่ามันจะช่วยทำให้อุณหภูมิมันลดลงและเย็นสบายแต่ถ้าหน้าหนาวก็จะทำให้อบอุ่นไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะถ้าอากาศติดลบถ้ามาอยู่ในถ้ำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก15องศาได้ถ้าหนาวขนาดนั้นนะอยู่ในนี้ก็จะอบอุ่นแต่ถ้าเกิดร้อนในนี้ก็จะเย็น เนอะมันแปลกเนาะ เสร็จแล้วฮะบอกแล้วว่าจริงๆข้างในสวยมากนะครับแล้วก็มีโหรูไปดูนู่นดูนี่เขาเรียกว่าโหทางออกทางเข้าได้แบบสวยมากทำได้ดีมากๆนะฮะแต่ว่าวันนี้ ผมจะนอนที่โรงแรมถ้ำ
เฮ้ยจริงเหรอ
โรงแรมเป็นถ้ำแล้วก็บอกว่าจองยากมากอยากให้เห็นบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะฮะไป
นอนนอนอยู่ก็อาจจะมีค้างคาวบินผ่านอย่างนี้ป่ะ
ใช่ทำบินบ่ามันอันนี้มันเปิดมินิแล้วแต่ไปฮะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวโรงแรมเป็นไงไปโรงแรมสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูห้องกันอยากให้ดูว่าแต่ละห้องนั้นไม่เหมือนกันแต่ผมไม่สามารถไปดูห้องอื่นได้มาดูห้องผมขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วมืดๆหน่อยนะมาเลยฮะ
อ๋อ
แต่ว่าเข้ามานะครับผมของผมนี่จะเป็นที่นั่งเล่นแต่ว่าจะมีถุงของผมวางอยู่นะไม่เป็นไรเป็นมุมนั่งเล่นอยู่ข้างบนครับ
มุมนั่งเล่นฮะ
ฮะนี่แล้วมาลงบันไดมาฮะ ผมวางของจะมีเตียงฮะ แล้วก็ลงเข้าห้องน้ำเลยครับผม
เข้าห้องน้ำ
โอ้โหคือสุดยอดนะฮะห้องจะประมาณนี้นะฮะสวยมากนะครับถ้ามีโอกาสมาคาปาโดเกียนะครับแวะมาสวยจริงผมแนะนำได้เลยแนะนำจริงๆ และอาหารมื้อนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับผมเข้ามาไม่ต่างกันเลยครับผมก็จะเป็นสลัดครับผมนี่เลยขนมปังครับมีซุปหนึ่งแล้วก็เป็นข้าวกับเนื้อลองชิมครับต้องลองชิม ส่วนเราลองนี้ดีกว่าพอจุดที่มันต่างกันคือตัวนี้นะฮะ แต่ที่ผมบอกนะเนื้อที่นี่กลิ่นจะแรงจริง
แล้วนี่พี่กินนี่เสร็จจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวผมจะไปดูโชว์ ซึ่งเป็นโชว์ที่เป็นเต้นพื้นเมืองของอาหารมีเป็นเท่านี้ครับเพราะมันเป็นอาหารจานเดี่ยวๆนะครับต้องบอกว่ามาทริปนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ได้กินเยอะไม่ใช่ว่าไม่อยากกินเยอะนะฮะมากับทัวร์เนี่ยเวลาจำกัดด้วยนะครับเราต้องไปดูสถานที่นู้นสถานที่นู้นอีกเยอะนะครับผม
โชว์อะไร
ก็เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเลยแล้วพาไปดูโชว์นะครับ ตอนนี้นะผมกำลังจะขึ้นบอลลูนนะฮะนี่วิธีการขึ้นบอลลูนของเขาดูดิ เริ่มขึ้นแล้วเขาใช้การ์ดขึ้นไปนะฮะ เห็นไหมฮะไปฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นบอลลูนกันนะฮะต้องบอกเลยว่าผมกลัวความสูงมาก ตอนนี้เราอยู่กันบนบอลลูนแล้วนะครับบอลลูนจริงๆเนี่ยอยู่แล้วนะฮะข้างบนนี่เอาขึ้นมาแล้วด้วยขึ้นมาประมาณสักตึกไม่กี่ชั้นอยู่
โอ้ดูดิ อันนี้เราจะรออยู่บนนี้นานไหม
ประมาณชั่วโมงนิดๆหนึ่งเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วกันนะว่าเป็นไงนะก็ครั้งหนึ่งนะครับผม สูงมากก็ยังสวยมากเลยครับดู ภูเขาแบบสวยมากนะ สวยนะ หลังจากลงจากบอลลูนนะบอลลูนบอกว่าสวยมากๆนะครับเราก็มาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์โกโรเม่นะครับสวยมากๆเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะฮะ จากที่เราไปดูกูรูเม่เสร็จใช่ไหมครับแล้วเราก็แวะมาทานอาหารจีนเป็นมื้อกลางวันนะฮะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกซึ่งวันนี้ผมจะกลับแล้วนะครับและก็เป็นอาหารจีนมื้อแรกที่ตุรกีผมไม่รู้ว่าอาหารไทยจีนกับอาหารตุรกีจีนจะเหมือนกันไหมแต่วันนี้ผมจะพยายามกินให้เยอะที่สุดไม่รู้ว่าอาหารมีอะไรบ้างแล้วรสชาติจะเหมือนแบบไทยจีนบ้านเราหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปข้างในดีกว่านะชื่อร้าน มาโดมาแล้วครับผมอาหารจีนนะฮะเหมือนจะวากมาแต่จริงเขาสั่งมาไปแล้วแหละนะฮะ เป็นอาหารจีนลองเลย ให้ ผมขอลองนี่ก่อนได้ไหมนี่คืออะไร นี่อมเปรี้ยวๆ ผมขอกินจานนี้ได้ไหม มา ถ้าพูดถึงรสชาติถือว่าได้สุดแล้ว อาหารจีนที่ตุรกีไม่เหมือนอาหารจีนที่บ้านเรานะอันนี้ผมพูดเลย จำหลายวันที่เรากินมาป่ะที่บอกว่าเนื้อมีกลิ่นที่นี่ไม่มีเลย
ตอนนี้คือเขาไปขึ้นรถบัสกันหมดแล้ว
ฮะ
หันหลังไปเลย
ตอนนี้ก็เป็นอาหารจีนในตุรกีมื้อแรกของผมนะครับถือว่าเป็นมื้อที่โอเคมื้อหนึ่งที่ตุรกีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปจี๊ปซาฟารีกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้ทีมงานกินข้าวแล้วก็ขอกินเท่านี้ดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนรถทิ้งซะก่อนนะดูคนอื่นไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะผมอยู่บนรถจี๊ปซาฟารีนะครับเดี๋ยวจะนั่งรถจี๊ปเนี่ยครับไปดูซาฟารี นะฮะ เป็นไงผมก็ไม่เคยนะครับครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วว่าเป็นยังไงนะครับจะเก็บบรรยากาศไปให้แล้วกันนะครับ หลังจากนั่งจี๊ปมานะครับทางคดเคี้ยวลุยมากแต่ดูวิวที่มาแล้วลมหนาวมากดูความสวยงามครับดู อันนี้ก็ผมกำลังจะเดินทางกลับไปที่สุวรรณภูมิกรุงเทพนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอขอบคุณ AP มากๆนะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ผมนะฮะไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีอะไรนะครับปีนี้ผมอยู่ที่ตุรกีมาเที่ยวที่ตุรกีสนุกมากนะครับกับแคมเปญของเขานะครับผม AP Eurasia Winter in ตุรกีนะครับผมสนุกมากๆนะครับถึงภาพกินจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าผมต้องการที่จะเสนอให้แฟนคลับดูว่ามันมีมุมสวยๆเยอะเลยนะฮะรับรองว่ามาแล้วจะถ่ายรูปสนุกมากๆอันนี้คือความจริงสวยมากๆขอบคุณมากที่อุตส่าห์ติดตามผมจริงๆนะขอบคุณจริงๆนะฮะต้องบอกอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ AP เขามี LINE Official ของตัวเองนะครับ @apthai เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผมอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรเนี่ยก็เข้าไปแอดดูได้นะครับผมตอนนี้เขาจะมีอัปเดตตลอดเลยนะฮะอันนี้ต้องเข้าไปดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณ AP มากนะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ผมนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะโหดมันฮางั้นไปหาอะไรกินกันที่สนามบินก่อนที่เราจะบินไปที่สุวรรณภูมินะครับผมวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่แหละทางช่อง YouTube Facebook แล้วไป follow IG ของผมได้นะที่ p_e_laek เข้าไปติดตามที่ IG ด้วยเพราะว่าผมจะลงสตอรี่อะไรเยอะแยะนะครับเข้ามาก็คอมเมนต์กันด้วยขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนครับผมไป